แก๊งเมียหลวงนะคะยกพวกไปรุมทำร้าย
อืม ครับ
บุคคลที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเมียน้อย เป็นชู้กับสามีของเธอเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีการใช้แบบว่าด้ามไม้กวาดซึ่งเป็นไม้ไผ่อะนะคะ
เออ
ทะลวงเข้าไปก็คือแทงเข้าไปในอวัยวะเพศนะ
ครับ
จนบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บฉีกขาด
อืม
แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ ผู้ถูกกระทำเนี่ยก็ถูกรุมกระทืบจนกะโหลกร้าว
อืม
ตอนนี้รักษา ไอ ซี ยู นะคะ แต่ว่าล่าสุด
ล่าสุด
เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะก็ทราบข่าวว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ครับ
เธอเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ ลูกเพจแล้วก็ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อคืนนี้เวลาประมาณ
อืม
สองทุ่มครึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เรียกได้ว่า
ครับ
เป็นที่น่าโศกเศร้าของลูกสาวนะ
อืม
แล้วก็ญาติๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี้ยถูกออกมาเผยแพร่ได้เพราะว่าลูกสาวเนี่ยนะคะ เอาเรื่องราวของคุณแม่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยแหละนะ
ครับ
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะคะ
มาร้องสื่อ อืม
เพื่อขอความเป็นธรรม
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ญาติๆบอกว่าหลังจากที่ลูกสาวแล้วก็ญาติๆบางส่วนเนี่ย
อืม
ไปออกรายการทีวีเนี่ยแหละ
ครับผม
นะเสร็จแล้วกลับมาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าทางโรงพยาบาลมหาราชนะคะ ก็แจ้งว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้วนะคะทนพิษบาดแผลไม่ไหว
คุณแม่ อืม
ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวทีมแพทย์นะคะ จะต้องมีการชันสูตรพลิก เอ่อพลิกศพตามขั้นตอนของกฎหมายนะ เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ญาติญาติเนี่ยยังคงติดใจประเด็นที่ว่าอวัยวะเพศแล้วก็สภาพภายในช่องคลอดเนี่ย
ครับ อืม
มีแบบว่านะได้รับบาดเจ็บรุนแรง
ครับ
นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครอบครัวก็จะติดใจแล้วก็ให้ทางคุณหมอเนี่ยชันสูตรแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาใบแพทย์เนี่ยนะคะ
อืม
ไปประกอบกับในทางคดีใช่นะคะ
ประกอบกับ อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามนะว่าผลชันสูตรจะออกมายังไง
ครับ
คราวนี้เนี่ยเมื่อวานเนี้ยก่อนหน้าเอ่อช่วงบ่ายนะช่วงกลางวันก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์ของผู้ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ในทางของผู้กระทำเธอที่อ้างตัวว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยนะคะ
กระทำที่อ้างว่าเป็นเมียหลวงเนี่ย
แล้วก็ลูกสาวของเธอเนี่ยนะคะ
ครับผม อืม
ก็ได้ออกมาโต้มาตอบโต้นะคะ
อืม
บอกว่าไม่ได้มีการใช้ไม้ไปแทงอวัยวะเพศ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีการรุมกระทืบทำร้ายอะไรรุนแรง
อืม
อ่ะเธอว่ายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเธอบอกว่า
ครับ
นางสาวบีนะคะอ่ะเป็นนามสมมุตินะ
ครับผม
เธอเล่าว่าตนเนี่ยเคยเตือนคู่กรณีมาแล้วครั้งหนึ่งว่าอย่ามายุ่งกับสามีของตนนะ
อืม
เพราะว่าผิดสังเกตที่สามีเบิกเงินก่อสร้างมาแต่เงินมักจะขาดหายไป
ครับ
คาดว่าสามีเนี่ยน่าจะเอาไปให้อีกฝ่าย อีกฝ่ายก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เลยแอบติดสัญญาณ จี พี เอส เอาไว้ที่รถของสามี
ครับ
ปรากฏว่าวันเกิดเหตุสามีบอกว่าจะออกไปข้างนอกขอเงิน ห้าพัน บาท ตนสงสัยนะคะก็เลยแอบขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละตามสามีไปจนพบว่าไปเข้าบังกะโลบังกะโลหนึ่งนะคะแล้วก็เลยโทรตามลูกๆบอกว่าพบพ่ออยู่กับผู้หญิงในห้องนะลูก
อืม อืม
ลูกๆก็เลยแห่กันเดินทางมาที่บังกะโลแห่งนี้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเรื่องราวก็เป็นไปตามคลิปก็คือเธอเนี่ยตามลูกมาลูกก็เป็นคนถ่ายคลิป
อืม ครับ
นะก็เลยเช่นเอ่อคลิปก็เลยออกไปเป็นทำนองว่าเนี่ยแหละค่ะเอ่อเป็นแบบมีการด่าเนาะมีการด่าด้วยถ้อยคำนะคะมีทำร้ายร่างกาย
อืม ครับ
นะคะกับผู้เสียชีวิตที่ตามในคลิปถ้าใครได้เห็นก็สภาพก็คือนอนเปลือยแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่
อืม นอนเปลือย ครับผม
นะคะซึ่งทางนางสาวบีนางบีนางบีนะคะผู้กระทำหรือผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยแหละ
อืม
ก็ยืนยันนะลูกเพจยืนยันนะคะว่าตนแล้วก็ทุกคนเนี่ยลูกๆเนี่ยไม่ได้ไปรุมทำร้ายคู่กรณีแต่อย่างใดเข้าไปในห้องก็เห็นนอนเปลือยอยู่ในห้องสภาพนั้นอยู่แล้ว
อืม ครับ
ยอมรับว่าโมโหนะคะก็เลยหยิบโทรศัพท์แล้วก็นาฬิกาของอีกฝ่ายเนี่ยของคู่กรณีของผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม ครับ
มาปาลงพื้นจนแตกเสียหายนะแล้วก็ถอดซิมโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเก็บไว้นะคะ
อืม เพื่อที่จะเช็ก
ใช่เอามาตรวจสอบว่ามีการติดต่อกับสามีตนจริงหรือไม่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็บอกว่าตนนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาในด้านการเงินให้กับคู่กรณีแล้วก็ครอบครัวเต็มที่นะแต่ตอนนี้คู่กรณีของคุณเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเป็นไงทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของทางคดีนะคะพันตำรวจโทมนตรีปานอ่อนนะคะพนักงานสอบสวนสภ.พระพรหมเป็นเจ้าของคดีเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็ได้ให้ชุดสืบสวนนะคะไปขอคลิปกล้องวงจรปิดปิด
ปิดอือฮึ
กล้องวงจรปิดจากบังกะโลดังกล่าวแล้วนะคะเพื่อมาประกอบในทางคดีนะแล้วก็มีการสอบสวนพยานแวดล้อมไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดนางบีและลูกๆก็ได้เข้าพบนะคะแล้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วตอนนี้นะคะในทางคดีเนี่ยก็
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม
นะคะหลังจากนี้นางบีและลูกๆเนี่ยก็จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ได้ปล่อยตัวชั่วคราวไปเพราะว่าเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ ครับ
ไม่หลบหนีนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะแค่เบื้องต้นจะตั้งข้อหาแบบนี้แต่ว่าณวันนี้เนี่ยผู้บาดเจ็บเขาเสียชีวิตแล้ว
อืม ครับ เสียชีวิตแล้ว
นะคะเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยววันนี้นะคะทีมอีจันของเราจะให้นักข่าวนะติดตามเรื่องนี้นะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ
ครับ ติดตามนะครับ ครับผมอา
อ่ะเดี๋ยวมีเสียงด้วย
อย่างที่อือฮึ
นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของทางลูกสาวของผู้กระทำหรือว่าเมียหลวงเนี่ยแหละแล้วก็เสียงของเมียหลวงเออแล้วก็เสียงของลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ผู้กระทำ ครับ อืม อาด้วยนะครับ
นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของลูกสาวผู้กระทำก่อนค่ะ
เปิดต่อกันได้เลย
ใช่เธอจะว่ายังไงนะคะ
เพราะว่าค่อยฟ้องก็คือฟ้อง
ครับ
โต้ยังไงบ้าง
ไม่ปื้อ ให้เป็นตามกระบวนการของของตำรวจอ่าแล้วถึงก็โลกเขใบรับรองเพจของหมอ
เออ อืม
ถ้าสมมติว่า สมมุตินะ
อืม
หมอบอกว่าก็คือเกิดจากเราเรายินดียอมรับยอมอ่าชดใช้ทั้งเม็ดแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงในส่วนที่เขากล่าวหาคือเราก็ฟ้องกลับ
ชดใช้ อืม อืม
เท่านั้นคือเรายอมรับเออแต่เรื่องโทรศัพท์ใช้เราเราทำจริงไอ้นั่นคือเราชดใช้ให้เรายอมชดใช้ให้คือเราเราทำจริงอ่ะแต่สิ่งที่เราไม่ได้ทำคือหมายความไปลุงมั่งรุมกันทำร้ายรุมกันทอดเสื้อผ้านู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ใช่ไหม
จับอาจับที่ข้ากัน
อืม
เออมัน
จับที่ข้า
ซึ่ง
ไม่ใช่ถึงปากคนนะมันเลย
ตอนที่
พี่ก็ไปกับพี่ก็ไปกับลูกชายก่อนกลางเลยกันถึงพอพี่ว่าพี่ก็บอกลูกว่าเออนี่พออยู่นี่นะผมมากับผู้หญิงนะลูกก็เลยตามไป
อืม อืม อืม
แค่แค่นั้นเลยน้อง
แล้วซึ่งเราเคยเตือนฝ่ายหญิงแล้วไหมว่าอย่ามายุ่ง
เคยเตือนครั้งหนึ่งแล้วน้องว่าอย่ามายุ่งกับแฟนพี่นะพี่มีลูกพี่มีครอบครัวนะน้องนะ
อืม อืม
น้องไปห้าคนไม่กับน้องไปแต่อย่ามายุ่งกับแฟนพี่ก็เคยตักเตือนพูดกล่าวครั้งแล้วเลยก็มันนานเลยก็เป็นปีแล้ว
อืม ซึ่งเขาโต้ตอบมาอะไรไหม
เขาไม่โต้ตอบอะไรเลยน้องเขาเงียบอย่างเขาเงียบอย่างเดียว
สู้ในคดี ใช่ไหมคะ
ใช่น้อง
อืมแล้วก็พร้อมที่จะเยียวยาถ้าทางฝ่ายนู้นเรียกมาได้ยังไงไหม
ไปเลย
อืมอันนี้ก็เป็นในส่วนของทางเมียหลวงหรือว่าผู้กระทำนะคะก็ออกมาตอบโต้นะก็บอกปัดไปว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายไม่ได้เอาไม้ไปแทงอวัยวะเพศ
ครับอา อืม ครับผม อืม อืม แต่ถึงขั้นแบบนอนไอซียูอะ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ใช่ตอนนี้เสียชีวิตแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงทางฝั่งลูกสาวบ้างลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นะครับผม อืม
เพราะว่ามันก็เกิดอาการสาหัสถ้าตบตีกันคิดด้วยไม่ใช่มีปัญหาอะไรแต่นี่มันบานตายเป็นใครใครก็ไม่ยอม
ถึงแก่ชีวิตอันนี้
ซึ่งซึ่งอาการปัดปรื้อบ้างตอนนี้
หมอบอกว่าเตรียมใจได้เลย ไม่มีการฟื้นตัว
หม้อ หม้อไว้ทำใจค่ะ
ทำใจได้เลยเยียดยัดมาได้เลย
กี่วันแล้วที่แม่ไม่รู้สึกตัว
ไอ้นี่เดือนว่าล่ะที่อยู่มาคดีก็ไม่คืบหน้าอะไรเลย ไม่มีที่ว่าอีติดโตทางเรามาว่าเออแม่พันนูพันนีซึ่งวันจันทร์บอกหน่วยนี่ไปโรงพักเนี่ยคดีคืบหน้าแล้วยังยัง เพราะว่าโทรมาว่าวันจันทร์อีข้าไปที่โรงพยาบาลพอนี่ไปทางโมไปทางพยาบาลว่าทางตำรวจติดต่อคนชื่อนี้มาไม่ กะโมว่าไม่ ซึ่งพอไปไล่ไปว่าติดต่อมาทางโรงพยาบาลเลยยัง ร้อยเวรก็บอกว่าติดต่อแล้วครับโมยังไม่ความเห็นถึงในการสื่อสารช่วงมวลชน ตอนนี้ต้องการความยุติธรรมเพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็นึกถึงจิตใจเข้าจิตใจเรา
โอ้ก็อยากจะว่าเอออยากให้เป็นตำรวจนะ
ซึ่งอีกอย่างนึงเข้ามาอ้างในคลิปวิดีโอนี้มีหลักฐานครบหมดที่มันส่งประจานทางเฟซแล้วก็ทาง Facebook แล้วก็มีคลิปวิดีโอ ที่ประจานจะไปประจานตามงานแล้วก็ตามชาวบ้านว่าเออเอาไม้กวาดเพลงทะลุพันนูพันนี้อวัยวะไม่รู้ตายหรือยังอะไรแบบนี้เลย แต่พอมาเลยในคลิปมันว่ามันไม่ได้ทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้มาอ้างว่าไม่หกล้มมันไม่ใช่พอตอนที่ไปมันก็คือว่าเมก็แกอย่างดีมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามาอ้างว่าเมน้ำไหลไหล มันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็น
ครับผม
นี่ก็เป็นเสียงของทางฝั่งลูกสาว
อืม
ซึ่งเมื่อวานเธอพูดไว้นะคะ
อืม
บอกกับสื่อก่อนที่ตอนค่ำคุณแม่จะเสียชีวิตก็ยังไงเพจอีจันนะคะ
ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเชื่อว่าทางคดีนะ น่าจะมีความคืบหน้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามเรื่องคดีกันต่อนะคะ
ครับ ครับผม แหมแต่ว่าทางนั้นทางนี้นะฮะเรายังไม่ได้ยินเสียงของฝ่ายชายเลยนะฮะ
อืม
ว่าจะออกมาตอบโต้ว่ายังไงนะครับ
ว่าจะออกมา อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้หรือเปล่านะคะ
อืม ครับผมเพราะว่าตอนนี้กระแสสังคมก็โจมตีไปหนักเหมือนกันนะว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากโอเคแหละมีเรื่องของผู้หญิงสองบ้านที่เขาทะเลาะกันแต่ตัวผู้ชายเองเนี่ยหายเงียบเลย
อืม เงียบเลย
นะครับผมต้องเดี๋ยวรอติดตามว่าทางฝ่ายชายเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงบ้างแล้วก็มีการรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างนะครับผม
ค่ะ อืม